สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาซ่อมอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวนะครับยี่ห้อ Anern นะครับ อันนี้ก็เรียกตามฝรั่งนะครับ เคยดูคลิปฝรั่งฝรั่งก็บอกว่า Anern นะครับ เราก็อ่านตามนั้นสำหรับเครื่องนี้นะครับเป็นของคุณโจนะครับส่งเข้ามาเขียนอาการมาให้ด้วยนะครับใช้แบตลิเธียมฟอสเฟต สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์มีเสียง จี จี ในเครื่องนะครับก็ถ้าเป็น switching มี จี จี เบาๆก็ถือว่าปกตินะครับแต่บางเครื่องก็ไม่มีนะ ขึ้นโค้ด ศูนย์เก้า นะครับ fault แล้วก็เครื่องนี้นะครับ ซื้อต่อมานะครับเจ้าของเก่าเคยซ่อมมานะครับ ตอนที่ เสียนะครับใช้งานโหลดประมาณสองร้อยวัตต์ขณะนั้นได้เปิดไดร์เป่าผมแปดร้อย มีเสียงดังปุ๊บนะครับมีเสียงระเบิดข้างๆ เอาละครับก็ประมาณนี้ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่ทดสอบแล้วนะครับ แกะเลยละกันดูด้านใต้ปริ้นนะครับเครื่องนี้ก็เคยซ่อมมาอย่างที่บอกนะครับตัวที่เปลี่ยนก็ จะเห็นอยู่นะครับว่ามีมอสเฟตอยู่แปดตัวนะครับที่ตัดขา อันนี้ไม่เคยถอดแน่นอนนะครับ จุดไหนที่มาจากโรงงานดูออกนะครับ ไอ จี บี ที พวกนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนยังมีรอยเดิมๆอยู่นะครับ หม้อแปลงหม้อแปลงก็ไม่มีรอยเปลี่ยนนะครับ ซีเนอร์ไดโอดก็ไม่มีนะครับไม่มีรอยเปลี่ยน ก็เดิมๆมาจากโรงงานนะครับที่เปลี่ยนจริงๆก็มีเท่านี้นะครับ ด้านบนก็มีมอสเฟต ที่ ระเบิดเถิดเทิงนะครับเบอร์มาตรฐาน สี่หนึ่งหนึ่งห้าครับ เบอร์นี้โคตรทนแต่ไม่รู้ว่าเสียได้ไง ก็มีลายปิ้นขาดแล้วนะครับ ก็ไม่แน่นะครับเวลาซ่อมแล้ว เ, เปลี่ยน ไม่หมดนะครับเปลี่ยนไม่หมด ก็อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหากันอีกรอบได้นะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ บางที มอสเฟตไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตแต่ขามันขาด ครับขามันขาดเห็นไหมครับรอยเลย นี่นะครับ ก็ถ้าเป็นช่างคงจะรู้ดีนี่นะครับ มันขาดแบบนี้นะครับ ถ้าละเลยไปก็ บางทีมันเทสได้นะครับมันจะเหลือตัวสองตัวนะที่ยังครบวงจรอยู่ แล้วก็จุดนี้นะครับ ลายปิ้นขาดแบบนี้เลยครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับ แปลว่าช็อตหนัก นะช็อตหนัก ต้องดูการต่อใช้งานอีกทีหนึ่งว่าเบรกเกอร์เป็นยังไงนะครับ ใช้ เอ็ม ซี ซี บี ไหมหรือว่าเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาครับ เวลาดึงโหลดแล้วเบรกเกอร์เด้งนะครับเบรกเกอร์แบตเด้งอ่าอันนี้อาการหนักนะครับ มันเหมือนไฟกระชาก มันหาที่ดึงไฟไม่ได้ จุดที่มีปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ ไอ จี บี ที นี่ อย่างที่บอกนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับดูออก ดูที่โค้ดก็รู้นะครับ ศูนย์สองสอง นะเหมือนกันหมดนะครับ แต่รอบนี้ได้เปลี่ยนแน่นอนระเบิดเถิดเทิง ถ้าแบบนี้นะไปทั้งหมดแน่นอนครับ ไปทั้งหมดแน่นอน สี่ สี่ตัวบนนะครับ นะตัวข้างล่างก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะว่ามันทำงานร่วมกับภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เปลี่ยนจุดที่มันเสีย แต่ต้องรอบคอบนิดนึงนะครับต้องดูว่าสาเหตุที่มันเสียเพราะอะไร ครับเครื่องถึงจะทำงานได้ยาวนาน แล้วก็ ไม่ต้องเร่งรีบในการซ่อมนะครับเวลาซ่อมอะไรรีบๆนะครับ ตอนเทสมันใช้ได้จริงนะครับแต่ใช้ระยะยาวมันมัน มันจะไม่ได้นะครับ เวลาจะ ส่งเครื่อง คืนลูกค้านะครับผมจะเทสให้ดูทุกเครื่องเลยนะครับ ว่าทดสอบโหลดอะไรยังไงนะครับ นานแค่ไหนนะครับ มั่นใจแล้วก็ถึงจะส่งกลับนะ ไม่ใช่ว่าเช็คแล้วก็ไฟออกแล้วส่งคืนเลยไม่ใช่นะครับ ตาม step ของ ผมเองนะครับ เอาละจำเป็นต้องรื้อแล้วครับ รื้อครั้งใหญ่ทุกทีจะไม่ได้รื้อออกนะครับซิงตัวนี้ ที่รื้อเพราะว่าปริ้นมันขาด เอาละครับตอนนี้ รู้สึกว่า เครื่องนี้นะครับ อาการหนักสุดๆ เช็คดูฟิวส์ไม่ขาดนะครับ โดยใช้ component ก็ถ้าช็อตแบบนี้นะครับ ถ้าขาดมันจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นเป็น character แปลว่าดีอยู่อันนี้วัดไดโอดนะครับ วัดไดโอดเป็นแบบนี้ ครับ ไอ จี บี ที ไปทั้งหมดเลยเก้าตัวนะครับ วัดขาหนึ่งขาสามถ้าช็อตจะเป็นเส้นตรง นะครับตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ นะครับ ตัวที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด ที่เก้า ระเบิดแบบนี้เลยครับอาการหนักสุดๆแบบนี้ยุ่งแล้วครับ ยุ่งละมันไม่ใช่เฉพาะ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเฉพาะ ไอ จี บี ที แล้วก็จะดีเลยนะครับไม่ใช่นะครับ เปลี่ยน ไอ จี บี ที แล้วยังไม่จบนะครับ ใครที่เคยซ่อมมา บอกว่าง่ายนะครับ เสียตัวไหนไม่ตัวไหนเปลี่ยนตัวนั้นอ่า ใส่เข้าไปซื้ออะไรมา สามสี่พันเปลี่ยน ช็อตอีกแน่นอนนะครับ ดูนะครับช็อตหนัก ถ้าเป็นเครื่องอื่นนะครับจะไม่ช็อตหนักขนาดนี้ อันนี้เคยซ่อมมานะครับแต่ ไม่ได้แก้ที่ต้นทางนะครับ สมมติว่าเสียตัวไหนเปลี่ยนตัวนั้นครับอันนี้อาจจะเป็นรอยใหม่นะครับ แต่บางทีมันขาดอยู่ใต้ปิ้นนะครับ โดยเราจะไม่เห็นนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับดูด้านบนเหมือนไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะ แคะแคะให้ดู นี่เห็นไหมครับ อ่า ซ่อมแบบนี้นะครับต้องรอบคอบนิดนึงขาดแบบนี้เลยนะครับขาดไม่ได้นะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวต้อง แก้ไขยกใหญ่เลยนะครับ มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านนะครับซ่อมก็คือจุดได ครับเจ้าปัญหาเลยที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ ซ่อมแล้วถ้าไม่แก้ไขนะครับใช้ได้ไม่นานแน่นอน การันตีได้นะครับ จุดเจ้าปัญหานะซ่อมมาบ่อยจนรู้ เครื่องไหนที่เคยเปลี่ยนหรือว่า modify ไปแล้วนะครับสุดยอดความทนเลยนะครับ MOSFET ในด้าน ดี ซี ทู ดี ซี เสียไปทั้งหมดนะครับทั้งหมดสิบหกตัว แล้วก็ มี ชุดนี้นะครับชุดนี้ด้านหลังนะครับเสียหนัก ตัวไหนที่ปิ้นขาดนะครับก็คือ เสียหนักแบบนี้ครับนี่ขาดแบบนี้ เสียหนักนะครับจุดนี้ก็เสียขาขาดเห็นไหมครับ นี่ ขาขาด รอยขาไว้นะครับแล้วก็ทำการวัด ช็อตไปทั้งหมดสิบหกตัว แล้วก็ จุดที่ คิดว่า พลาดนะครับก็มีอยู่นะครับทางด้าน ทรานซิสเตอร์ไรนะครับแล้วก็ ตัว R นะครับ R ขาเกต ตัวที่เคยเปลี่ยน MOSFET ไปนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนตัว R ไม่ได้มีการวัดนะครับผมวัดกันอีกครั้งหนึ่ง ค่าโอห์มมันไม่ถึงนะครับ ไม่ขาดแต่โอห์มไม่ถึงครับ ค่าความต้านทานไม่ถึง แล้วก็มี R จุดนี้ด้วยนะครับ ในภาคอินเวอร์เตอร์ ลองวัด character มันเพี้ยนนะครับ เพี้ยนไปหมดเลย แบบนี้งานเข้านะครับ ต้องไล่เช็คทุกจุดนะครับ ที่ตัวสำคัญสำคัญครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เก้านะครับ ยากพอสมควร มีไดโอดสามขานะครับ ที่ช็อตกันอยู่ครับ ไดโอดสามขาตัว R ขาดนะครับ มีตัวที่ขาดแล้วก็ตัวที่ยืดนะครับ ยืด ชุดนี้ด้วยนะครับ เอ็ม พี พี ที Charge ไดโอดตัวสำคัญเลยนะครับ ไดโอด Zener ไดโอด ชุดด้านหลังนะครับ ด้านหลังน่าจะเป็นไดโอดทั้งหมดนะครับ เท่าที่เคยเปลี่ยนมานะครับ ต้องดูใกล้ๆนะครับ ต้องเอาแว่นขยายส่องแบบนี้เราไม่เห็นครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ มีไดโอด ก็จุดที่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คก็ต้องพวกนี้นะครับ อาการแบบนี้ก็ต้องไล่เปลี่ยนตัวไดโอดครับ แล้วก็ตัวต้านทานครับ ตัว R นะครับ เดี๋ยวต้องลองถอดไดโอดสามขาตัวนี้มาด้วยนะครับ แอล สี่ ดับเบิลยู นะครับ ถ้าถอดไดโอดออกมาแล้ววัดยังช็อตอยู่นะครับ ก็แปลว่านะครับ opto ไปนะครับ opto นี่จะเป็นตัวคั่นกลางครับ คั่นกลางไม่ให้ไฟไหลย้อนขึ้นไปด้านบนนะครับ คือแบ่งซีกกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว trig นะครับ ตัว trig ให้ทำงาน ตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนรีเลย์นะครับ ทำหน้าที่เหมือนรีเลย์ แล้วก็จุดนี้ก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ แบบนี้เสียเยอะนะครับ เสียเยอะ เดี๋ยวต้องถามคุณลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง ว่าจะสู้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมประเมินราคาไปให้นะครับ ถ้าช็อตหนักแบบนี้นี่เกิน หกพัน แน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนครับ ขอเช็คราคาก่อน มันมีอยู่สองราคานะครับ ราคาประกันกับราคาที่ซ่อมเสร็จนะครับ ถ้าราคาประกันก็ต้องแพงกว่าเท่าตัว ถ้าแพงกว่าเท่าตัวซื้อตัวใหม่น่าจะคุ้มกว่าครับ เอาละก็ซ่อมกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกันได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เงินนะครับ รู้ๆกันอยู่เคยใช้นะครับ เอาละก็บ่นๆให้ฟังนะ เสียดายครับ เสียดาย เครื่องนี้คนลูกค้าซื้อต่อมา จุดที่เคยเปลี่ยนก็มีแค่มอสเฟตอยู่สองชุดนะครับ แค่แปดตัว ถ้าเราแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับ อาการแบบนี้ไม่น่าจะเกิด ประสบการณ์ที่เคยซ่อมมานะครับ ก็คือว่าอย่างที่บอกนะครับ ช็อตตัวไหนเปลี่ยนตัวนั้น แล้วก็เราลืมดูพวกตัว R ทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อก่อนยังไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้นะครับ เราก็เดาๆเอา ใช้เฉพาะมิเตอร์เข็มเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือเราจะรู้ลึกๆเลยนะครับว่า เรายังซ่อม ไม่ไม่เสร็จกระบวนการนะครับ เวลา test นะครับ มัน test ได้นะครับ test ได้มีไฟ สองร้อยยี่สิบ ออกชาร์จได้ปกติ แต่เวลาเราดึงโหลดเยอะๆนะครับ มันจะไม่ไหว เพราะว่าสมมุติว่าชุดนี้ไม่มีปัญหานะครับ สองชุดไม่มีปัญหา ชุดนี้มีปัญหาเราเปลี่ยนไปทั้งชุดก็จริงอะ่ะ แต่ตัว R ตัวอะไรนะครับ character สัญญาณมันมาไม่ครบนะครับ เครื่องมันทำงานนะครับ อาจจะทำงานอยู่ครึ่งนึงนะครับ หรือว่าอาจจะทำงานแค่ตัวสองตัวมันก็ไม่มีปัญหา แต่เวลาเราดึงดึงโหลดหนักๆนะครับ มันตัวเดียวมันทำงานหนักครับ ชุดนี้ทำงานเต็มที่นะครับ อันนี้คุมกับหม้อแปลงตัวนี้ ชุดนี้ทำงานคุมกับหม้อแปลงตัวนี้ครับ นะสมมติว่าเหลือชุดละตัว อันนี้มันขาดไปนะครับอาขาเกตขาดไป มันก็ไม่ทำงานเห็นไหมครับ แต่สองตัวเนี้ยยังทำงานอยู่ ถ้าดึงดึงโหลดหนักๆครับ ตัวนี้จะทำงานหนัก ก็เลยพากันไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าสองขาที่เหลือนะครับ มันพ่วงในวงจรกันอยู่ครับ เอาละก็วิเคราะห์เท่านี้ก่อนนะครับ ไม่รู้จะคิดลูกค้ายังไงนะครับ เคสนี้เคยเจอเหมือนกันครับ ซ่อมก็บานเลยทีเดียวครับ ตอนนั้นราคาอะไรยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ตัวนี้ราคาอะไรแพงนะครับ มีเบอร์ใหม่เข้ามาด้วย เอาละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูนสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับ ซ่อมเสร็จยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามทาง ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน แล้วก็ช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนโซลาเซลนะครับ รวมไปถึงทางเพจ Facebook ช่างเอ๋ลำพูนโซลาเซลนะครับ มีช่องทางการติดต่อ อยู่แล้วนะครับที่หน้าเพจ Facebook ขอบคุณและสวัสดีครับ